แล้วมีเวลาขึ้นให้ด้วยต่อ11 11โค้ดขอบคุณครับนี่ไม่สะกดด้วยเรามีเล่นศ้าอะเลยเลยนะครับตอนนี้สีหน้าพี่ทุกคนคือไม่มีใครคิดจะขึ้นให้เลย T O R 1 1 1 1 C O D E ครับเนาะประจเนาะต่อครับก็จริงๆแล้วในฐานะที่ผมเป็นแบบเอ่อแอมบาสเดอร์ในฝั่งอิเล็กทรอนิกส์ต่อให้เขาจะมาทีมบ b วตี้ เราก็จะยังยืนหยัดว่าอิเล็กทรอนิกส์ก็คุ้มนะครับหลากหลายแน่นอนไม่ว่าจะแก้เจตของแต่งบ้านรวมถึงอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆบอกเลยว่าในแอป Lazada ตอนนี้มันเพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็บอกเลยว่าที่เขาบอกว่ามันยิ่งลดเยอะครับเวลาของมันชิ้นใหญ่ๆอย่างพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรเงี้ยซื้อเหอะมันแบบอม,มันแบบเนี่ยดูหน้าผมได้เข้าใจอ่ะว่ามันค้มเลยอย่ครับใช้ตวต่อ,อฟ้า ฝากเลยนะครับสำหรับแคมเปญลาซาด้าสิบเ็ดสิบเอ็ดนะครับผมเป็นแคมเปญที่ใหญ่ที่สุดแห่งปีอลังการที่สุดแห่งปีแล้วก็มีส่วนลดมากมายแล้วก็อยากให้มาร่วมกันทำกิจกรรมต่างๆทั้งที่นั่งงานใน Lazada 11-11 Trendy Space นะครับผมรวมถึงการช็อปสุดคุ้มนะครับผมที่แอป l a z a d a รวมถึงใครที่ไม่ได้มาที่ Trendy Space ก็สามารถดูไลฟ์ได้ใน last life นะครับผมแล้วก็มีอีกเยอะมาก ฝากพรุ่งนี้1 1 1เช่วยกันปั่นเทรนต์นะครับผม l a z a d a 1 1 1บเอไปด้วยกันบอกเลยว่าพวกเราจะมาสร้างความสุขให้ทุกคนแน่นอนครับต่อมาล่าสุดมีภาพออกมาแล้วกับยาย่าเป็นภาพตัวตรภาพจากผมเนี่ยนะครับใช่ไหมอ๋อพิทติ้งครับออกมาแล้วหลังจากวันนั้นพูดไปยังไม่มีภาพเราไม่ได้มีภาพ้วครับเป็นไปในเช็คฟีดแบ็กจากแฟนๆเป็นยังไงบ้างจริงๆเช็คฟีดแบ็กจากพวกพี่ก่อนก็น่าจะดีไงพวกพี่เห็นว่าไงไงฮะ ฮือฮานี่แปลว่าดีโอเคฮ่าทุกคนที่ดูอยู่พวกพี่เขาก็ฮือฮานะครับแล้วถอยเช็คเองไหมคเป็นแบบคอมเนอะไรเงี้ยก็ก็เช็คครับเพราะว่าตื่นเต้นแล้วก็มันมันรู้สึกเป็นเกียรติด้วยด้วยทีมนี้ด้วยเป็นแบบผู้จัดที่เป็นพี่สาวที่เราสนิทได้นักแสดงที่เรารู้สึกเรสเพคเขาภูมิกับที่ภาพชัดมากๆแล้วก็น่ารักด้วยในกองก็ดีใจครับที่ภาพมันออกมาแล้วก็ จริงๆแล้วอ่ะผมจะปล่อยภาพ,พเขาเรียกอะไรอะ่ะเวิร์กช็อปตั้งแต่วันที่ลงที่พวกเขาลงแล้วแต่ผมติดลงงานมันก็เลยดีเลยใช่แค,ค่นั้นเองมีความสุขดีครับยังไงบ้างกับาาการร่วมงามนก็ไม่ไม่ยากอย่างที่คิดและไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดครับเพราะว่าสุดท้ายแล้ว ตอนแรกเราคิดว่าเราจะไม่เกรงกันเพราะว่าเราก็เจอกันทั้งงานพรีเซนเตอร์อีเวนต์ต่างๆในทุกๆปีอยู่แล้วแต่ว่าสรุปก็คือเก่งตั้งแต่เวิร์กช็อปใช่แต่ก็เหมือนจะทะลุกำแพงกันได้แล้วครับแล้วก็เหมือนผมว่าพี่ยาไม่ค่อยมีปัญหาผมอะ่ะจะเหนื่อยกว่าเพราะว่าเล่นละครไม่เท่าเขาแล้วก็บวกกับพอมันมีความ vintage, วินเทจเราจะไม่ใช่คำว่าพีเรียนเนาะแต่มันก็มีจังหวะเฉพาะบางอย่างที่แบบ ไม่คุ้นชินสำหรับผมอ่ะใช้คํานี้แล้วกันไม่อยากใช้คําว่ายากเพราะว่ายากแล้วมันดูเข้าถึงยากมันง่ายแหละแต่มันไม่ชินครับผมก็พยายามแล้วครับเพราะว่าชิวแรกเราก็เจอแบบแกลลอกแบบสีหน้า A4 อแล้วผมพูดคนเดียวแล้วฝนตกอีกถ่ายไม่เสร็จอีก <laughs> จะร้องไห้ใช่แต่ว่า ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ผมแฮปปี้นะเพราะว่าพอมันพอมันเป็นโปรเจกต์ที่เป็นมูดโรแมนติกอะครับรู้สึกว่าดีใจที่ได้ทำโปรเจกต์อะไรที่คนน่าจะยิ้มยิ้มได้มีความสุขที่แบบที่ผ่านมาเรื่องที่เรารับอาจจะดูเครียดเรื่องเทรคเตอร์เรื่องอะไรจะเป็นเรื่องนี้มันปลอดภัยลงใช่ไหมใช่แล้วคนก็ชอบเข้าใจผิดว่าเราอะต้องรับแต่บทเครียด,ยดแล้วเราก็พยายามพูดแล้วพูดอีกว่าไม่ได้เครียดแบบแค่มันชาเลนจ์ก็เลยเล่น บอกเลยว,ว่ามันมีวิธีชาเลนจ์ที่ไม่เครียดเหมือนกันแต่หมายถึงว่าไม่ได้แปลว่าเรื่องมันไม่มีอะไรนะเรื่องมันมีอะไรมากเลยแหละแต่ว่าแค่เราไม่ได้กําลังพาคุณเข้าไปสู่โลกแห่งความจริงจังหรือความเครียดอะไรเงี้ยแต่หลายคนไม่ไกลับไม่กลับพอมาเล่นของแอนเนี่ยคุณเขาเครียดนะจอเราไม่เครียดหรอกไม่เลยพูดตรงๆนะไม่ตรงรีวิวเลยครับออผมก็ไม่รู้ว่าทำไมแต่สำหรับผมคือน่ารักมากใจดีมาก ถามไทยตลอดยังไม่ได้เริ่มหรือเปล่าเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่ม,เร,มเริ่มเนี่ยวีคแรกวีคแรกถ่ายเสร็จแล้วครับ <ๆ S 1> แต่แต่เราเห็นแบบว่าตอบกับผู้รักงตอบพี่แอนพี่แอนมันจะโอ้เขาไม่โหดคนอะเข้าใจผิดไม่เขายังไม่ได้ออกเขายังไม่ยังไม่แบบโหนยังไม่ยังไม่ถ่ายมันยังไม่ได้ทานแบบที่ว่าเขาต่อสนิทกับพี่แอนก็เลยรู้สึกว่าเราไม่ไม่ได้มีมูฟหรือเพราะว่าเราหงายการ์ดก่อนตั้งแต่วันแรกไปดีกว่าเราไม่รอให้เขาชาร์จเราเราชาร์จเขาก่อนเลย ไม่แต่มันเป็นสูตรผมนะหมายถึงว่าผมรู้สึกว่าผมชาร์จชาร์จทีมตั้งแต่แรกมากกว่า<ม>เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นการทําง,งานร่วมกันเราเราไม่ได้รู้สึกว่าเราเป็นนักแสดงเราเป็นทีมเขานั่นแหละถ้าเขาว่าจะเขียนรีวิวใหม่ก็ค่ะเขียนรีวิวแอนแทนใหม่สำหรับผมผมว่าเขาใจดีแล้วก็ข้อดีที่สุดที่เจอตอนนี้ก็คือทุกความหวังดีของเขาอะมันดูออกว่าเขากําลังทําเพื่อโปรเจกต์นั่นแปลว่า พี่คนนี้มีแพชชั่นกับโปรเจกต์ตัวเองมากๆากใช <จ S> ่ดีครับ แค่มีเรากับพี่แอนทุกข้างตรงกันก็เลยเข้าใจมุมกันก็เกิดวันจันทร์เหมือนกันไงออ <c oughs> ไม่ไรติดกันออก็เกิดอ,อาจจะลบภาพไปเลยที่คนมองพี่แอนโดยต่อยู่จันทร์ไม่ผมก็จริงหมายถึงว่าเขาแค่จริงจังหรือเปล่าออแล้วหมายถึงว่าพอผมจริงจังอ่ะผมก็ไม่รู้สึกว่าความจริงจังนั้นมันโหดอ,อ,อ๋อว่าเราจริงจังกว่าเขาเอันนี้บอกไม่ได้เดี๋ยวคนหาว่าผมเครียดอีกที่ผมไม่ได้เครียดผมผมชิลใช่เห่อ เรารู้สึกว่าครักที่เราปคปิดมามันได้พัอผ่อนคลายแล้วใช่ไหมคะผมไม่ได้ปิดอะไรเลยผมบอกแล้วผมไม่ได้ปิดแต่ผมแค่รู้สึกว่าผมไม่ได้มีความจําเป็นจะต้องพูดเพราะมันไม่ใช่เรื่องของเราแล้วก็สัมภาษณ์อ่ะไม่ได้ดูนะครับเพราะฉะนั้นก็ยิ่งไม่มีความคิดเห็นก็ไปใหญ่แล้วก็ไม่ต้องเปิดชิปนะใช่ไหมเออไม่ต้องแชร์กันเยอนะ่่ม โอ้ยให้ผมทํางานผมเถอเราก็เนาะเดือนนี้ก็จะไม่มีวันว่างอยู่แล้วให้โอกาสกันหน่อยไม่แต่ผมรู้สึกว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันดีเสมอครับแม่ว่ามันจะออกทางไหนแต่ก็รู้สึกว่าจริงมันมันไม่มันเป็นเรื่องที่ชิลมากแล้วมันไม่ใช่เรื่องของเราไม่ใช่แค่เราเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องของเราดัวหมายถึงว่าเราก็ปล่อยให้มันเป็นตามธรรมชาติน่าจะดีกว่าไม่ใช่ไม่ใช่โอ้รักที่โสดไม่ ไม่หมายถึงว่าออมัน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 เป็นแบบความคิดเห็นส่วนตัวแหละว่าแบบหมายถึงว่าถ้าเราคิดแทนเป็นเรื่องของเราเองเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เป็นเรื่องของคนสองคนอะไรอย่างเงี้ยก่อนหน้านี้คุณนอน,นทีนนม,มาปรึกษานะคะว่าเขาจะเอ,อ,อเามาพูดหรืออะไรยังไงดีนนท์เคยปรึกษาผมแต่ผมขอไม่บอกว่าเรื่องอะไรค่อนแล้าก็บอกว่าเราก็เปิดเป็นที่ปรึกษาให้กับทั้งฝั่งที่แอบเจริญกันค่ะ เอาจริงทุกคนอนะคิดมากคือคนเราอะไม่ได้ไเป็นจะต้องปรึกษาเรื่องความรักตลอดเวลาแล้วพี่มนุษย์เราทุกคนสามารถรักคนอื่นเป็นด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขามาปรึกษาเราอะมันอาจจะไม่เกี่ยวเรื่องของเขาเลยหมายไปเรื่องอื่นเช่นแบบพี่ครับผมสนใจยอยากชวนพี่เล่นซีรีส์อาจจะเป็นเงิั้นก็ได้ใครจะรู้ฮนะถูกไหมอ,อหมด้ยรครับ สปอยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วไม่มีสปอยแล้วกันครับเดี๋ยวถ้าเกิดมันเดี๋ยวถ้ามันออกมามันก็เท่ากับสปอยเองฮะแต่ถ้ามันยังไม่ออกมาก็ไม่เท่ากับสปอยครับเดี๋ยวพอส่วนหลายคนก็แบบแฮปปี้ชื่นชมูนั่นเป็นเรื่องที่ดีผมรู้สึกว่าการที่เราคนเราเจอความรักที่ดีไม่ว่าจะคู่ของใครก็ตามเราควรจะได้รับแรงสัพพอร์ตเพราะว่าจริงๆแล้วการที่ทุกคนมีความรักที่ดีมันเป็นเรื่องที่ดีครับ ไม่มีใครอยากได้ความลับไม่ดีหรอกใช่ไหมใช่เรเรียกว่าเรายินดีทบพี่สาวของเราเนาะที่บอกว่ามีต้องมีความสุขปีอันนี้คือชื่อผาดหัวหรือเปล่าไม่รู้ทันที่จะลอยเลยต่อไม่เราสบตากันจนผมจับทางพี่ได้ประมาณนึงนั่นแน่ชอบตั้งพาดหัวจากคำจาวไม่รู้ครับหมายถึงว่าผมรู้สึกว่าตั้งแต่อีเวนต์รอบที่แล้ว ก็แอบกลัวเหมือนกันว่าตัวเองจะพูดมากไปเพราะสุดท้ายมันไม่ใช่มันไม่ใช่ชีวิตเราเรากลัวเหมือนกันนะอันนั้นอ่ะยังดีที่พี่เราเขาโอเคอยู่เราไม่รู้ว่าเดี๋ยวเราพูดเยอะๆเดี๋ยวเขาไม่โอเคมันจะไม่ดีให้ผมรักษาลีเลชัน่นอันดีไว้กับทุกคนเถอะแต่อย่างอยมันก็เป็นฟีดแบ็กที่ดีว่าเราก็ไม่ได้แบบไปพูดพัดอีงอะไรมากแบบความสิทห็นใช่แล้ววันนี้อะไรไม่ไดอยากจะยังไ่พี่คิดว่ามีครั้งไหนผมอยากพูดเหรอ นี่ถ้าผมไม่รักพวกพี่ผมไม่ตอบหรอกฮะเนี่ยพลาดหัวเลยรักนักข่าวขนาดไหนพลาดไปเลยจอแดงว่าหลังจากที่เขาพิจารณาตอบให้สำนักไปก็ได้ที่หรือ่ี่สาสายตรงมาเลยเขาสายตรงมาเราขนลุกอย่างนี้เลยจริงชื่อขึ้นปั๊บพรึบหลังจากสัมภาษณ์แล้วเขาท่องมาเลยหรอไม่คือตอนนั้นน่ะเราก็ตอบด้วยอินสติ้งอ่ะมันสัญชาตญาณมากๆแล้วผมรู้สึกว่าเออ ไม่น่าพูดอะไรไม่ดีหรอกมั้งแต่แบบพอได้ยินได้เห็นชื่อเขาอ่ะมันมีความไม่แน่ใจคือว่าวิมีอะไรหรือเปล่าเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ที่พี่อยากพูดเขาก็ใส่ควาไม่แต่สุดท้ายก็คือเขาไม่รับสายผมหมอจะโทรไปครับพี่เบิร์ดเดย์เขาแค่นั้นแต่นี่เขาโทรมาเราคุยด้วยคิดไปเองไม่แต่มีคุยเรื่องสัมภาษณ์นิดหน่อยแต่ไม่ลงดีเทลแล้วกันเนาะโอ้ยี่พ่อก็ยินดีกับเราดีนะไม่ใช่เรื่องของผมครับ แม่จับให้ได้เลยนะไ,ได้ผ่าวสวนแล้วพอแล้วโอเคขอุตันครับ